ค่ะเด็กๆมาเจอกันนะคะในหมวดภาษาค่ะ วันนี้เราจะมาลองเรียนรู้ภาษาอังกฤษกันสามตัวนะคะ ตัวพยัญชนะนะคะ เด็กๆเคยเคยเรียนภาษาอังกฤษหรือยังคะ วันนี้เราลองมาเรียนสามตัวเลย ดูเด็กๆรู้จักไหมวันนี้จะเป็นตัวพิมพ์เล็กนะคะ ค่ะ เรามาลองดูซิเด็กๆจำยังจำได้ไหมนะคะ ค่ะเด็กๆดูสิคะ ตัวอักษรนี้เราเรียกว่าตัวอักษรเคลื่อนที่นะคะ ภาษาอังกฤษค่ะนะคะ เด็กๆ ตัวอักษรเคลื่อนที่ เราจะเอาตัวอักษรเคลื่อนที่ตัวที่หนึ่งมาเลยนะคะ ตัวแรกของเรานะคะ เด็กๆคือตัวอะไรคะ A อ่าเด็กพูดสิคะ A อ้าว A A ant มด A ant มดเห็นไหมคะได้ละ A ant มด เด็กๆเวลาท่อง เด็กๆก็จะท่องได้ A ant มดจำให้ได้นะคะอ่าตัวที่หนึ่งของเราคือตัว A A นะคะ ตัวที่สองเห็นไหมคะ B B B bat ค้างคาว B bat ค้างคาวนะคะ B B bat ค้างคาวอ่าระวัง B bat ค้างคาวไว้เลย ต่อไปตัวที่สามของเรา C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  cat แมว C cat แมว C cat แมวอ้าวเด็กๆได้ยังคะอ้าวให้ตัวหนึ่งเลย A ant มด A ant มด B bat ค้างคาว B bat ค้างคาว C cat แมว C cat แมวนะคะเอาตัว A มาวางไว้ตรงนี้หน่อยสิ A เอา A มาวางไว้คู่กันเลย A A ant มด ตัว B มาวางไว้ B B bat ค้างคาวตัว B มาวางไว้ B bat ค้างคาว C cat แมว C cat แมว C cat แมวนะคะอ้าว A B C A B C นะคะ ตัวนี้ตัวอะไรคะเด็กๆคะใช่แล้วตัว A A ant มดนี่เอง ตัวนี้อะไรคะ B B bat ค้างคาว B bat ค้างคาว ตัวนี้ C C cat แมว ตัวพวกนี้มันจะเป็นชื่อของพยัญชนะนะคะ เราจะอ่านว่า A B C นะคะ ค่ะ เด็กๆต้องจำตัวพยัญชนะให้ได้ แล้วอีกหน่อยเราจะมาออกเสียงกันนะคะ ตอนนี้เราให้จำพยัญชนะให้ได้ก่อนนะคะ เด็กๆ แล้วเราจะมาออกเสียงกันนะคะ ค่ะ เด็กๆลองไปดูซิว่าเด็กๆจำได้ไหมตัว A ไหน B C A N มด B bat ค้างคาว C cat แมวค่ะ ค่ะ วัตถุประสงค์ของกิจกรรมนี้เพื่อให้เด็กได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษนะคะ จากตัวพยัญชนะง่ายๆ เราจะเริ่มทีละสามตัวนะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆจำให้ได้ และเด็กๆก็ลองไปหัดเขียนนะคะ เขียนจากกระดาษเอ่อ เขียนจากตัวทรายนะคะก็ได้ หรือเขียนที่กระดาษ หรือเขียนที่โต๊ะ หรือเขียนบนอากาศได้เลยค่ะเด็กๆ ค่ะ วันนี้เรามาลองเรียนรู้กันนะคะ A B C สามตัวเลยนะคะเด็กๆ